ผมอนุชาสุขศรี อายุห้าสิบห้า อาชีพคือขับรถรับจ้างทั่วไปใครจ้างไปหมด ตอนนั้นน่ะผมเดือดร้อนเรื่องเรื่องเงินเพราะว่าช่วงนั้นน่ะแม่ป่วยหนักถึงถึงขนาด ลุกไม่ได้ขยับไม่ได้ ซึ่งผมไม่รู้ว่า มาจากสาเหตุอะไร คิดอย่างเดียวว่าจะต้องหาเงินมารักษาแม่มาดูแลแม่ก่อน สภาพการเงินตอนนั้นก็แย่ครับเพราะว่าหนึ่งผลมาจากโควิดก็งานไม่มีคือรับจ้างทั่วไปเนี่ยคือไม่มีใครไปไหนจะไปหาถามหาพี่น้องว่ามีเงินไหมให้หยิบยืมไหมเขาก็ มีค่าใช้จ่ายของเขาเนาะ ก็ไม่มี แล้วก็จะไปเอา เงินกู้นอกระบบ มันก็อัตราดอกเบี้ยแพงสูง ซึ่งจะไม่ไหว ปัญหาหลักก็คือเราจะต้องพาแม่ไปโรงพยาบาล ถ้าผมอยู่ในเฝ้าแม่ ผมจะไม่มีรายรับเลย ซึ่งตรงนี้ทำให้เราเนี่ยลำบากเพราะว่าผมเป็นหัวหน้าครอบครัว ปกติแล้วเนี่ยผมขับรถบนท้องถนนเนี่ย เจอกับเงินติดล้ออยู่บ่อยพอแม่ป่วยแล้วผมไม่สามารถที่จะหาเงินตรงไหนได้ผมก็เลยเข้าไปหาเงินติดล้อพอเดินเข้าไปเนี่ยรู้สึกว่ามีความอบอุ่น เพราะว่าเขาจะ เชิญนั่งไม่ว่าจะเป็นการให้บริการ คุณลุงมาติดต่ออะไรคะพูดจาเพราะเดือดร้อนเรื่องอะไร ต้องการเงินเท่าไหร่แล้วเงินติดล้อก็ ให้บริการให้คำแนะนำแล้วก็ มันใช้เวลาไม่นานแค่วันอาทิตย์วันจันทร์ผมได้ตังค์แล้วในเวลาที่ ผมมีปัญหา มืดแปดด้านไม่รู้จะไปเอาเงินที่ไหนผมได้มาเจอเงินติดล้อเนี่ย ผมรู้สึกโชคดีมากครับ สำหรับคนที่เดือดร้อนเรื่องเงินหรือว่าเรื่องการใช้ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ย ผมขอแนะนำว่าให้เข้าไปที่เงินติดล้อเขาสามารถช่วยได้แล้วก็รวดเร็วเป็นการบริการก็ประทับใจ